ร้านนี้มีชื่อว่าหมึกย่างลุงเดช เดิมทีคุณพ่อคุณแม่เป็นคนบุกเบิกเปิดร้านขึ้นมา ต่อมาคุณทีมลูกชายจึงได้มาสานต่อและทำให้ร้านปลาหมึกย่างลุงเดชยิ่งเป็นที่รู้จักและโด่งดังมากในเรื่องของความแซ่บหมึกตัวใหญ่
กลับอย่างเงี้ยครับผมกลับอย่าให้มัน
อ๋อ
โอ้ต้องกลับเร็วๆอย่าง
ไหม้ครับผม
เราต้องหมุนเรื่อยๆใช่ไหมครับคือเราต้องหมุนตลอดใช่ไหมครับ
เงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
ได้ผมจะได้หมุนตลอดเลย หมุน
ไม่ได้หมุนแบบนี้ครับหมุนปลาหมึกหมุนปลาหมึก
เดี๋ ยวไม้เสียบ
<laughs> โอ้
โอเคกลับไปแล้วกลับ
โห แม่เริ่มโมโหแล้ว
เฮ้ยแล้วเดี๋ยวดูนี่ดูประชาชนที่ไม่ได้มาดูเจนนิเฟอร์คิมประชาชนมาดูตูมตามอีแจ็คมึงโดนแล้วมึงโดนเขาปล้นงานมึงแล้ว เฮ้ยมันต้องเจอกันแบบนี้อ่ะ
พี่คิมชอบไม้นี้เหรอครับ
ใช่ชอบไม้นี้ดูดิ
เด็ดมาก
เอาเลย
อ่ะครับ
ใช่ครับใส่ถ้วยนะครับ
100นี้นะอิ่มไปแล้วอ่ะเนาะ
แล้วปลาหมึกที่มันมาเป็นตัวมาเป็นชิ้นจริงจังขนาดนี้เนี่ยคือคุ้มค่ามากๆสำหรับราคานี้ถือว่าไม่ได้ต่าง
โอ้โห
ราดเลยนะครับผม
ราด
ราดเลย
ราดเลย
เลยครับ
น้ำจิ้มมันมีสองแบบเป็น
อันนี้เผ็ดเปรี้ยวหวานทำอันนี้เป็นน้ำหวาน
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
เอาเผ็ดเปรี้ยวหวานดิ
เมนูเด็ดที่ขายดีสุดๆก็มีเอ็นปลาหมึกแก้วเนื้อปลาหมึกเล็กเนื้อปลาหมึกใหญ่ ไข่ปลาหมึกกล้วย ตัวไข่ปลาหมึกได้ปลาหมึกตัวใหญ่ๆไข่เน้นๆไข่ของแท้ไม่มีผสมกินไม้เดียวก็อิ่มแล้วเพราะใหญ่มากและหนวดหมึกกระดองที่ใหญ่ไม่แพ้กันส่วนน้ำจิ้มก็มีให้เลือก2แบบสูตรซี food แซ่บซีดและสูตรหวานกลมกล่อมน้ำจิ้มให้เยอะไม่อั้นแถมกระเทียมด้วยนะครับลูกค้าชอบกันสุดๆไปลองชิมกันเลย
กระเทียมให้เยอะมากเลยเพราะอะไรครับกระเทียมช่วยลดคอเลสเตอรอลนะ
อ๋อนี่ โอ้ my god
ใช่ครับ มันจะแก้กันได้ครับ
ไข่
นี่คือหมึกไข่นะฮะ
เป็นไง อร่อยปะ
อือหือ
โอ้โหคำนี้เพื่อคนทางบ้าน
<laughs> นี่เลยครับ หนวด โอ้
มันกรุบอะ ไงตรงปุ่มแถวปลายหนวดมันอะ
ครับ
ปุ่มมันเวลาโดนลิ้นเราโอ้โหแล้วกัดอะ มันให้ความรู้สึกของผิวสัมผัสของมันที่มันกรุบกรับปลาหมึกอะ
ปลาหมึก มันคือหนวดปลาหมึก
หนวดปลาหมึก อร่อย นี่ดูน้ำจิ้มเลย
น้ำจิ้มเด็ดมากอ่ะ
เนี่ย เป็นไงอะ
มันฟินอ่ะเวลาเรากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่มันแบบ น้ำจิ้มปลาหมึกที่มันฉ่ำๆขนาดเนี้ย
เฮ้ย
นะ
สดไม่เหม็นข้าวเลยอะ
อืม
โอ้โห มีหลายส่วนหลายส่วนมากเลยอะ
อืม
ส่วนไหนขายดีที่สุด
เอ็นแก้วครับ
เนี่ยเหรอมาเอ็นแก้วไหนไหนไหน
ใสใสใสๆใช่เลยครับ
เอ็นแก้วครับนี่คือ
ขาขายดี
ส่วนที่ขายดีที่สุดในร้านนะฮะ
ขายดีที่สุด
เป็นไง เป็นไงเอ็นแก้ว
อืม เคี้ยวเพลินอ่ะ
สำหรับร้านปลาหมึกย่างลุงเดชก็ตั้งอยู่ที่หน้าห้างพันทิพย์พลาซ่างามวงวาน ร้านเปิดทุกวัน เปิดตั้งแต่ 4 โมงเย็นเป็นต้นไป จนกว่าของจะหมด เมนูแนะนำก็จะมี เอ็นปลาหมึกแก้ว เนื้อปลาหมึกเล็ก 20 บาท เนื้อปลาหมึกใหญ่ 80 บาท ตัวไข่ปลาหมึก 90 บาท และหนวดปลาหมึกกระดอง 100 บาท ขอเตือนไว้ก่อนว่าคนต่อแถวซื้อเยอะมาก หมดไวสุดๆ รีบไปลองกันเลยนะครับ